สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบ กันยา หกสาม นะครับ พรุ่งนี้นะฮะ หนึ่ง ตุลา หกสาม ก็เรียกว่าเป็นวันดีเดย์ที่เขาจะเปลี่ยนชื่อจากน้ำมันดีเซล B10 นะครับ มาเป็นดีเซลธรรมดานะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ทุกปั๊มนะครับ ก็เปลี่ยนป้ายที่หัวจ่ายไปหมดแล้วแหละนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นวันที่เขาเริ่มใช้อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็เลยพาพี่ดีแม็กเก่าของผมนะฮะมาลองเติมน้ำมันดีเซล B10 ดูบ้างนะครับ เพราะตั้งแต่มี B10 ขายมาเนี่ยคันนี้ยังไม่เคยลองเติมเลยนะครับ ก็ใช้เป็น B เจ็ด ธรรมดาหรือไม่ก็พรีเมียมอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยจะมาลองเติมดูบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ ราคาต่อลิตรเนี่ยต่างจากดีเซล B เจ็ด เดิมเนี่ยอยู่ประมาณสักสองบาทนะครับ แล้วก็ Isuzu ทุกรุ่นนะครับ รองรับการเติมน้ำมันดีเซล B สิบ นะครับ อ่า วันนี้ผมก็เลยเอา D-Max เก่านะครับ คันนี้เป็น เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail Generation ที่สองของ Isuzu นะครับ ปีนี้ก็ สิบสาม ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองเติม B สิบ ดูบ้างว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อ่า อัตราเร่งการตอบสนองของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ แตกต่างจากเดิมไหมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะถึงปั๊มละดีเซล B สิบ อะนะนะครับ ก็เติมเสร็จก็ขับมาได้สักพักแล้วนะครับ ความรู้สึกก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากตอนที่เติมน้ำมันดีเซล B เจ็ด นะครับ อัตราเร่งการตอบสนองอะไรต่างๆก็ปกติดี ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดลงหรือยังไงนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับ ผมใช้คนเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าไปไหนคนเดียวเนี่ยก็จะพารถคันนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงผมจับอาการรถได้อยู่แล้วนะครับ แต่นี้ก็คือความรู้สึกที่ขับอยู่ตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมนะ ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยนะครับเนี่ยอัตราเร่งก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในระยะยาวนะครับ ในเรื่องของความสิ้นเปลืองนะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันเนี่ย อันนี้ต้องลองใช้ยาวๆนะครับ แต่เบื้องต้นตอนนี้ขับในระยะทางที่ประมาณสัก สิบยี่สิบ กิโลแล้วเนี่ย ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้น้ำมัน B10 นะครับ ลองเติมดูนะครับ ยิ่งรถยนต์ Isuzu นะครับ เขาบอกว่าเติมได้ทุกรุ่นนะครับ ก็ประหยัดกว่าเติม B7 อยู่ประมาณสักสองบาทนะครับ ได้ปริมาณน้ำมันที่เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะวิ่งได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้น ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็กลับถึงบ้านเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองดูก็ได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยลองใช้น้ำมันดีเซล B10 นะครับ ก็ผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจาก B7 เดิมเลยนะครับ อัตราเร่งอะไรต่างๆ ก็ ปกติดีทุกอย่าง นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ